จะไม่สวัสดีจริงๆเหรอ
ไม่
โอเควันนี้เรามาอยู่กับไอโอ๊คในเกม Roblox ใช่ไหมโอ๊ค
ไม่ สวัสดี
คือวันนี้ผมมาเล่น map ผีกับไอโอ๊คเว้ยคือมันเป็นแบบที่แบบคล้ายๆกับ Phasmophobia แต่แม่งโคตรสนุกเว้ยใช่ไหมโอ๊ค
ใช่
คือเราจะมาเล่นในโหมดโหมดที่เรียกว่าอะไรโอ๊ค
ไอเมย์
เออ Nightmare เราจะมาเลือก map นะครับ เออเลือก map คำว่า Secret Job แล้วก็เลือกไปที่ map ล่างสุด ใช่ไหมโอ๊ค
ใช่
อ่าแล้วเราเลือกไปที่ Nightmare ใช่ไหมโอ๊ค
ใช่เอาไปเลยจัดไปตุ้มเบิ้ม
แล้วก็กด continue แล้วเราก็กดเอ่อ ready up แล้วก็กด start ไป let's go อื้อหือรถตู้ welcome to my van อ่ะไอ้เหี้ย ไอ้เนี่ยมันตัวเด้งมาไอ้สักยันอย่างเหี้ยแล้วมันมาเขียนได้เลยอูเวล อูเวลมียันอูเวลไอ้เหี้ยยายเสือยันเสือเพลไอ้เหี้ยลิ้นพันยันเสือเพนยันเสือเพลไอ้เหี้ยเลย
อู้
เดี๋ยวดูยันเสือเพนมึงเลย มึงเห็นร้านไหนเนี่ยไอ้เหี้ย
เป็นไรของพ่อเว้ย
โอเคเราเตรียมของมึงเป็นหน่วยที่คุยกับผีใช่ไหมโอ๊คใช่ไหมหมอผีโอ๊ค
หน่วยหาผีครับจำชื่อผมไว้หมอผีโอ๊ค
เออ หมอผีโอ๊คนะครับแฮชแท็กหมอผีโอ๊คข้างล่าง ไปผมจะเป็นคนเป็นหน่วยเขาเรียกหน่วยคุยกับผีคือในแบบนี้มันสามารถเปิดไมค์คุยกับผีได้นะครับแต่พวกเราคุย Discord ครับไม่สามารถเปิดได้ใช่ไหมโอ๊ค
ครับเสียเปรียบอยู่นิดหน่อยแต่ก็ถือว่าต่อให้ผีแล้วกัน
ใช่เพราะว่าเพราะเราเก่งคือแล้วโทรศัพท์กูก็กากพาแม่งก็แตกไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยหานี่หาแข่งกระดูโกโลกก็ตาย
แล้วก็ อายุความหนาเหนียง
มังคิง สู้
ไม่มี
เฮ้ยอะไรอะ อะไรวะ ใครมาทิ้งของเล่นอะไรตรงนี้เอาแล้ว
มองกี่ทีกี่ทีก็ไม่ชินจริงๆไอ้รูปเพี้ยเนี่ย
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยก็เหี้ยเลยใครไม่ทำแบบเหี้ยนี่วะเอาจริงผมเล่นไก่โอ๊คมาแล้วนะแล้ว กูเห็นเรื่องเหี้ยนี่ไม่ก็ยังไม่ชินเนี่ยไม่โคตรเหี้ยเลย คือเนี่ยอยาก
เห็นรอบแรกคือฮากากมากนะครับทุกคน
เออเจอรอบแรกโคตรห่าไอ้เหี้ย เจออย่างเงี้ยมันยังพอน่ากลัวใช่ไหมแต่แบบไอ้เหี้ยนี่ไว้เหี้ยนะไม่ไหวจริงวะทำไมเจอผีแล้วแมปแม่งโคตรน่ากลัวมากครับจริงใช่ไหมโอ๊ค
ออฟมาเลยอ่ะ
เออไอ้เหี้ยก๊อป Phasmo มาเลยอะ แน่นอนครับ Roblox ขึ้นชื่อเรื่องการก๊อปอยู่แล้ว มันคล้ายๆอะไรนะ ชื่ออะไรนะโอ๊ค
ที่อะไรไม่ได้ยิน
ป่าป่าป่าไม่มีอะไรหรอก
ใต้ดินอีกแล้วเหรอ
อะไรผีดำดินเนี่ยผีประเภทดำดินไหนเหี้ย อุ้ยเหี้ยมันสับสวิตช์
อืมมีเล็บตี
อ๋อเหี้ยผีอยู่ใต้ดินซะด้วย อี เอ็ม เอฟ เท่าไหร่ เหี้ยมึงคว่ำหน้า
ตี
ทิ้งโอ้แหลกแหลกไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยโหลดผีโอ๊กตายเราตาย
อย่าไปกลัวอย่าไปกลัว
ดูดิ อ่าโอ้ย อ๋อมันไม่ได้ล่าเหี้ยตกใจหมดสัตว์ เหี้ยมันมีมันมี spirit box ให้เราคุยนะครับแต่แบบผมผมพูดไม่ได้ไงเพราะว่า กูคุย Discord อยู่ไอสัตว์ ต่อให้ผีคือเราไม่คุยกับผีไงแล้วคือเราแบบ ใช้ sense อ่ะเขาเรียกว่าใช้ sense อ่ะ sixth sense ไวอ่ะเออ อีกอย่างนึงก็ <laughs> sense fire เฮียโอ๊กหนีกูเฮียนี่
อุ้ยเมื่อกี้กราฟขึ้นหกเลยวะ
กราฟขึ้นหกเลยเหรอทำไมมันมันโหขนาดนั้นเลยก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับที่ผมไม่ได้ลงคลิปนะครับเพราะว่าทุกคนก็รู้อยู่เพราะอะไรใช่ไหม ส่วน จี ที เอ ก็รอไปก่อนนะครับก็อาจจะไม่เห็นในโอ๊กใน จี ที เอ แล้วนะครับเพราะว่า ใน จี ที เอ โอ๊กมันตายไปแล้วนะครับ
ใช่ ใช่ครับผมตายแล้วผมจบโลตัวเองแล้วผมย้ายย้ายประเทศ
เออมันตายแล้ว อันนี้อันนี้ผม ไปเล่นไก่โอ๊กในโลกคู่ขนานมานะ คือผมเปิดประตูมิติมิติเนาอ่ะ มันโดนจับอยู่ไง
เอาจัดเลยวิธีเรา
<laughs> มันรู้จักมิติเนาเหรอไอ้เหี้ย
รู้จักดิไอ้เหี้ยกูแฟนมันแท้
ใครมันแดเป็นเทน
ไม่มีโอ๊บอะเพื่อน
ไม่มีโอเวอร์
เออไม่มีอะเอาโซดาไปวางก่อน
ไหนดูซิดูซิ ข้อมูลการเล่นผมไม่ต้องพูดอะไรมากใช่ไหมทุกคนก็น่าจะรู้ดีนะครับก็มันก็ ก็ Phasmo มาก็ก็นั่นแหละก็ก็ Phasmo มามันก็เป็นยังไงก็ Phasmo เป็นอย่างนั้นนะตอนนี้ผมดูเป็นสปีเอ้เขาเรียกว่าอะไร orb ก็คือดวงวิญญาณนะครับ orb ก็คือเหมือน ก้อนเหี้ยสักอย่างเนี่ยแหละภาษาไทยนะครับ ไอ้เหี้ยโอ๊บมึงเดินเข้าไปในห้องใช่ไหมทำไมกูเห็นไฟไฟมันก็สว่างไอ้เหี้ย เดี๋ยวมึงเดินมาตรงกล้องเนี่ย ไอ้เหี้ยไอ้มึงเดินมาย่อตรงกล้องดิ เดินมาเดินมา
ฮัลโหล
กดลงไอ้เหี้ยแล้วมัน
จุ๊บบูมู
อะไรมันย่อแล้วมันสไลด์ด้วยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยก็เหี้ย มันมันเขียนสมุดปะ
เขียน
เขียนว่ากดโลโก้ตาย
แคนรัน
แอนลัน
แคน
ไม่ให้วิ่งเว้ย มึงอยู่ไหนเนี่ย
เรียนไม่ขึ้นวะน้ำย้ายที่เหรอวะ
เฮ้ยมึงได้เอาที่ตรวจจับอุณหภูมิไปยังอะ
อย่าง
เฮ้ยเดี๋ยวกูไปเอามา
เฮ้ยมันย้ายที่ได้ด้วยเหรอ
ใช่เหรอ
เอออีเมลไม่ขึ้นเลยเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยมันล่า ไม่ใช่หลอน
อ้าวเหี้ยอะไร
มึงเขียนว่าอะไรวะ ไอ้ที่มึงอย่าบังได้ไหมตัวสอน ไอ้ที่ไฟไม่แบบเหี้ย แคนลัน
แต่แล้ววะอีเมลไม่ขึ้นแล้ววะ
แคนลัน
เปิดทีวีด้วย
อืมที่มันมันสับสวิตช์ด้วยนี่หว่า
ห้องอยู่ห้องนี้อยู่ห้องนี้
ไหนวะเอามันย้ายห้องเหรอ
เออย้ายย้าย
เปลี่ยนห้องนอนเหรอห้องนั้นไม่นุ่มเหรอนอนในห้องใต้ดินไม่นุ่มเหรอ มีเสียงไมค์ช็อตเสียงช็อต เสียงช็อตนี่ของเกมใช่ไหมไม่ใช่ไมค์กูใช่ไหม
ถึงทีวี ของทีวีของทีวี
อ๋อของทีวีเสียงทีวีอ๋อนี่เราสามารถแอบได้เลยเฮียโคตรเฮีย
อีเมลก็ไม่ขึ้นด้วย
นี่รูปใครเนี่ยเฮีย อุ้ยเฮียห่วยถอกแม่งกระจกแตกโอ้
เป็นทอมบอ กวะ
acting acting หมอผีอย่างเราไม่เคยกลัวอะไรอยู่แล้ว ใช่ไหมโอ๊ค
ใช่ ทำที่อะไรทำที่อะไร
<laughs> เปล่ากูขำไม่ได้เลยอะแล้วมึงไม่เอากล้องไปไหนเฮียจะดูอบยังไงล่ะ
อืมกูซื้อมาสองตัวไอสัตว์
เอามึงซื้อมาสองตัว
เออ
ผมขอโทษขอโทษครับผมขอโทษครับพี่โอ๊ค
Strong Flashlight แบบตีบวกสองโคตรสว่าง
เฮียโอมึงมาส่องเฮียโอมึงยืนส่องตรงนี้นี่กูจะดูเพนนี่ไว้แบบ
ว่าขายโทน
Full เอช ดี ไอ้สัส อุณหภูมิติดลบหรือเปล่า
อี เอฟห้า อีเอฟ ห้าน้อง
อี เอ็ม เอฟ ห้าใช่ไหมอุณหภูมิไม่ติดลบเว้ยอุณหภูมิปกติเว้ยทิ้งทิ้งทิ้งปัญญาอ่อน
เออ โอนี้ Revenant Shade โอนี้ Revenant Shade เดา Spirit Box ไปแล้ว
ไอ้เหี้ย ไอ้คุณทุกคนได้ยินเสียงนาฬิกาใช่ไหมแต่เข็มนาฬิกาไม่ไม่หมุนไอ้เหี้ย genius
โอนี้กูไปละ
เนี่ยมึงเลือกอะไรบ้างอ่ะมึงใจเย็นดิ
โอนี้
เลือกอะไรบ้างอ่ะ
อี เอฟ ห้า Ghost Writing Spirit Box
อี เอ็ม เอฟห้า เอ่อ fingerprint spirit box อ่ะ
Ghost Writing ไอ้สัตว์
อ๋อ ghost writing ghost writing อันนี้แล้วก็ spirit box มันเลื่อนไม่ติดวะ
มึงเชื่อในเซนส์ของหมอหมอหมอผีโอ๊คปะ
โอนี่เหรอ ถ้าผิดอ่ะ
เออ
มึงอยู่หมอผีสำนักไหนกูจะไปล้มสำนักนั้นนี่เหี้ย
ลบ Roblox ตลอดชีวิต ลบ Roblox ตลอดชีวิตถ้าผิดอะ
<laughs> เอาดิ
เข้ามาดิวะ
ตลอดชั่วชีวิตของแมลงวันใช่ไหม
ยี่สิบสี่ชั่วโมงอะ
เอาไอ้ ไอ้เหี้ยโอ้ไอ้เหี้ยสปิริตไอ้ควายไอ้
หมอผีโอ๊ค
ไร้ความเลื่อมใส
หมอผีโอ๊คไอ้เหี้ยมั่ว
เอ้ยต่อไปมึงกาตามึงเป็นเรื่อง select select ไอเนี้ย select map ขอ map แบบเบิ่มเบิ่มคือลือน่ากลัวน่ากลัวไอ้นี่มันโหมด nightmare แต่แบบผีแม่งไม่ค่อยล่าเลยอะแบบเห็นน้อยมากเลยครับผมเล่นไก่โอ๊กมาแบบหลายตาแล้วแบบผีแม่งแทบจะไม่ล่าเหี้ยเลยเลย ปล่อยให้กูเดินเล่นในบ้านไหนแล้วแม่งก็โมโหโมโหแล้วก็ทำอะไรไม่ได้ก็งอแงไม่ล่า
ผีไม่อยากยุ่งด้วย
เออมึงพูดมากนะเหี้ยมึง
แต่เมื่อกี้ไม่ได้นะหมอผีโอ๊กนะเดานะเมื่อกี้เนี่ย
มาแล้วครับหน่วยคุยกับผีมาแล้ว Spirit Box อ่า Spirit Box ไม่ต้องเอาไปหรอกเพราะว่าผมเปิดไมค์ไม่ได้ไงเราคุยกับผีไม่ได้ก็ไม่ต้องเอาไป เอาเป็น Strong Flashlight ทำไมมันเอามาอันเดียวมึงเอามาอันเดียวเหรอ
อะไร
Strong Flashlight อ่ะ
หยิบไปแล้วนี่
กูหยิบอะไรยังไม่ได้หยิบเลย
แล้วที่มือนั่นอะไรอ่ะ
เอ้าน้อง โอ้ไหนอ่ะมันเป็นไฟธรรมดา Strong Flashlight มันต้องเป็นแถบแดงๆดิ
ไม่ใช่ธรรมดา ต้องแต่แรกกูหายตาละแมปเลยเหรอ
เอาดี อ๋อเราถ้าเราทายผิดน่าจะเสียว่ะกูดูทรงแล้ว
เออ ไม่น่าจะ
ไม่เหมือน The Spectre The Spectre แค่เรายังไม่ตายมันก็ยังมีของอยู่ใช่ไหมแล้วแม่งแม่งมีกล้องวงจรปิดไอ้เหี้ยด่านเดิมเลยไอ้เหี้ยโอ้ไอ้สัตว์กูเกลียดไปที่ไว้ไว้ไอ้เหี้ยมาดิ
ด่ามันน้อยเนี่ยแบบเนี้ยแต่เกมมันดีไงประเด็นอะ
เออแบบระบบมันดีใช่ไหม เออแต่ก็ก๊อปมาอีกทีแต่เขาก็ก็ก๊อปได้สมบูรณ์ดีนะ แต่ก็ไม่ได้เชิงแบบเหมือนเป๊ะๆแต่ก็โดนนะครับ
ก็ แก้ขัดได้นะสำหรับคนไม่มีคอมอะ
โมเดลผีมีใช่ใช่
ถือว่าดีนะ
ใช่เนาะ
แต่ถ้าโดนลิขสิทธิ์นี่ก็ไม่รู้ทำไงเหมือนกันนะ
เออ ไอ้เหี้ยเขาทำมาเยอะมันน่าจะไม่โดนหรอกเหี้ย ยอมรับว่าเออ Roblox เนี่ยมันก๊อปจริงนะครับแต่มันก็สนุกจริงนะไม่เหมือนบางเกม
ออกเยอะด้วย
ว่าเจอแล้ว
ห้องน้ำ
โอ้ อยู่ตรงนี้เลยตายในห้องน้ำเหรอสบู่ตกสบู่ตกตายเหรอ ไอ้นี่กูถือเหี้ยอะไรอยู่เนี่ยถือไฟฉาย
โดนควัก
เฮ้ยอุณหภูมิติดลบไปโอ๊ก
ไอ้เจ๊
ก็ได้ยินเสียงน้ำเนี่ยมันเป็นติดลบศูนย์จุดห้าอะไรเนี่ย แต่ไม่มีควันว่ะยืนดูสักพัก กูได้สมุดมาว่าเออเนี่ยสมุดมา มามึงได้เอากล้องมาวางวะเนี่ย
วางละใต้ตีนมึงอะ
ไหนวะ มันต้องวางไว้ในห้องไว้กูดูทรง กูดูทรงแล้ว เฮ้ยมันเขียนนี่กูวางปุ๊บไม่เขียนสมุดเลย เขียนว่าอะไรเนี่ยไอ้แม่ง
จะดุดุดุ
เกลียดมุมอ๋อมันเขียนเป็นสัญลักษณ์เกียสักอย่างหนึ่ง เออหลักฐานแรก Ghost Writing อ่ะ ถ้าเป็นคนอเมริกันก็จะพูดว่า Ghost Writing
พี่พีชอะพี่พีชอะ
หืม Ghost Light ไล่ไล่ ไล่ Ghost Writing
ไหลเกิร์ลและเกิร์ล
ไล่กันแลกเกิลกูดู อี เอ็ม เอฟ อยู่แม่งก็ยังไม่ห้าว่ะ
ไม่เห็นโอ๊บอะ
แล้วทำไมไฟเปิดเองวะ กูไปโดนปุ่มเปิดไฟเหรอ อ๋อที่แม่งก็หลอนเหมือนกันนะเนี่ย
อยู่คนเดียว
เป็นเงาเปี่ยวหัวใจคิดวุ่นวายจะไปไหนดีวะโทรหาเพื่อนไปเที่ยวกันดีกว่าไปนั้นลา ไปกับสาวบางโพไอ้ที่เสียงเดินตัวเองโคตรน่ากลัวเฮีย เสียงเดินตัวเองโคตรน่ากลัวเลยอ่ะตัวเองเฮ้ยเราสามารถตรวจจับ อี เอ็ม เอฟ ได้ด้วยการดูแค่กล้องก็ได้นี่แล้วก็ฟังเสียง ใช่ปะ ไอ้เฮีย genius ไม่อันตราย
เออ
จะรู้ได้ไงว่ามีลายนิ้วมือมันจะแบบ มันน่าจะเรืองแสงให้เลยนะปิดน้ำอ๋อปิดน้ำได้ด้วย อ๋อ เสียงไฟช็อตแม่งเฮี้ยมาก เฮ้ย
อุ้ยมึงปิดประตูนะ
เฮ้ยมันล่ามันล่า
โอ้โหมันเดินไปหามึงแล้ว
โอ้ยเฮียกูโดนเรียบร้อยไอสัตว์
มึงไม่เดินเข้าตู้อะโลกเหรอ
ไอ้เฮียกูไม่รู้ว่ามีตู้ตรงนั้นโอ้ตายไอสัตว์
มาละหมอผีโอ๊ก
ไอ้เฮียกูเกลียดเพนนี่ไว้ตัวเฮียนี่วะ ดูนี่มึงดูอะไรอ่ะ ไอ้เหี้ยขนาดกูเป็นผีแล้วกูยังมาดูไอ้นี่ได้ด้วยดูกล้องเลือกเป็นอะไร Ghost Writing
เออ
มันติดลบนะแต่ไม่มีควันอ่ะมันติดลบไม่ถึงหนึ่งอ่ะแต่มันเป็นศูนย์อ่ะ ศูนย์ห้าสิบอะไรเงี้ย อ่า fingerprint ไหม นี่ชีวิตนี่แค่จะเจอแค่ Phantom กับสปิริตแล้วก็
ไม่แน่ใจ
เออ Banshee Fingerprint orb ไม่เจอบางทีอาจจะเจอ orb เว้ยแต่เราไม่รู้เว้ย แต่ตอนนั้นที่เราเล่นมันเห็น orb มันเป็นเป็นก้อนๆเลยนะใช่ปะ
ใช่เป็นก้อนเลยที่เจอตาแรกอะ
เออมันก็ลอยขึ้นมาเลยแต่แม่งไม่เจอว่ะ นานๆทีจะล่าเนี่ยนี่เป็นบุญตามากเลยนะที่โดนหักคอเนี่ยตั้งแต่เล่นมาผมโดนหักคอแค่สองรอบเอง
เอ็มเอ
เพราะแม่งไม่เคยล่าสักทีหาแม่งกลัวเหี้ยหนา
เอ็มเอฟก็อยู่แค่สี่ว่ะ
อี เอ็ม เอฟ สุดสี่ Fingerprint เอา Spirit Box ไหมเฮียเราใช้ไม่ได้อาจจะเป็น Spirit Box ก็ได้ เออไม่ต้องแปลกใจนะถ้ามีเสียงอะไรนิดๆหน่อยๆเพราะว่าแม่ผมอยู่ข้างหลังนะครับเออ
เออ
เจ๋งปะล่ะเฮีย เอ่อ Ghost Orb ไม่น่านะ
เราไม่มีอ่ะ
Spirit Box Fingerprint Ghost Writing อ่ะกูเลือกอันเนี้ย จะเป็นตัวอะไรวะมันจะเป็น Spirit
เอ๊ะ กดไปเลย
อ่ะ มึงเลือกเหมือนกูป่ะ Spirit
ไม่เลือก Demon
อ่าดูใครจะถูกไอ้เหี้ยหมอผีแซดบอสผีโอ๊ก
เสียง ใช้ความเสี่ยงไหม ยอดนักเดา
ไอ้เหี้ยเราจะพูดว่าดาวเดี๋ยวเขาเรียกว่าใช้ทฤษฎีให้เกิดประโยชน์ อ้าวไอ้เหี้ยเอ้าไอ้เหี้ย demon ไอ้สัตว์
อ่าเป็นไงกูถูก หมอผีโอก็ของจริง
ไอ้เหี้ยมากับหมอผีโอ๊กว่ะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนเลยกันใช่ไหมโอ๊ก
ใช่แต่ก็จะไม่ได้กันต่อนะ
สำหรับใครที่ชอบ เออเดี๋ยวเราก็จะเล่นกันต่อนะครับสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์และใคร add มาเนี่ยไอ้เหี้ยไม่รับครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจเรื่องน้องๆต่อไปด้วยนะครับผมใช่ไหมโอ๊ก
เจอกันใหม่จุ๊บจุ๊บ
เจอกันใหม่ครับจุ๊บๆ